สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดเข้มข้น ปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ครับผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับสำหรับวันนี้ Fit to You มาพบกันเป็นประจำครับสำหรับรายการดีมีสาระแน่นอนครับวันนี้เทปแรกของเรานั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพเช่นเคยฮะ แน่นอนครับความรักกับเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องมาคู่กันแม้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก็ดีนะครับผู้หญิงกับผู้ชายโลกนี้เขาสร้างขึ้นมาครับให้ทุกคนเนี่ยนะฮะมีคู่นะมีความคู่แล้วก็มีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับสำคัญที่สุดฮะเรื่องของเพศสัมพันธ์เรื่องของการทำให้มีบุตรไว้สืบทอดราชทายาทนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เราฮะจำเป็นมากครับไม่งั้นประชากรของเราจะลดน้อยลงครับเราจะเป็นต้องสร้างนะครับบุคลากรขึ้นมาเพื่อมาพัฒนาชีวิตในครอบครัวมาพัฒนาประเทศชาติครับแล้ววันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคหย่อนสมรรถภาพ ทางเพศกับเบต้ากลูแคนครับหรือเขาเรียกว่าโรคนกเขาไม่ขันครับ แล้วก็เป็นประจำครับ วิทยากรของเรานั้นที่มาเป็นประจำที่จะมาให้ความรู้ไขข้อปัญหาเรื่องของโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือนกเขาไม่ขันครับเป็นใครไปไม่ได้ครับก็ต้องเป็นกูรูผู้รู้ทางด้านการแพทย์นะครับ คุณหมอณัฐีรื่นกิ่งมาพบกับคุณหมอเลยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณหมอครับเปิดฉากมาเลยวันนี้เรื่องของเช้าๆแบบนี้นะครับเรื่องของโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ครับ ครับ
เช้าๆนกไม่ขันนกเขาไม่ขัน
โอ้
มันไม่มีจุกกุจุกกุอันนี้คือเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดฮะ
ครับ
อยากจะเรียนถามว่าคุณหมอครับปัญหาเรื่องโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันมันมันเกิด ได้ยังไงฮะ
ครับคือการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับก็คือ มีความหมายคืออวัยวะเพศของผู้ชายนะครับไม่แข็งตัวพอที่จะ เข้าไปในอวัยวะของเพศหญิงได้นะครับไม่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้นั่นเอง
ครับ อ๋อ
บางคนอาจจะไม่แข็งตัวหรือบางคนอาจจะแข็งตัว ไม่เต็มที่ครับ
ครับ
ก็เลยไม่มี ความสามารถในการที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนเราได้
คู่นอนได้
ครับ
นะครับก็คือถ้าเป็นสภาวะปกติ ถ้าถ้าคนเราสภาวะปกติเนี่ยนะครับมีปัญหาไหมฮะ
ก็ ครับผม ครับ ภาวะปกติของร่างกาย
ครับ
และจิตใจก็จะไม่มีปัญหาครับยิ่งหนุ่มๆสาวๆแล้วเนี่ย สะกิดนิดนึงก็ สบายแล้วครับ
สบายเลยฮะ
ใช่ครับใช่
ก็คือก็คือระบบหลอดเลือดเราเนี่ยนะคุณหมอนะฮะเวลาเรามีเขาเรียกมีอารมณ์ทางเพศมันจะมีการสั่ง
ใช่ครับ ฮะ สั่งจากประสาทจากสมองก่อน
หูตาจมูกลิ้นกายใจสั่งประสานงานสั่งสมองลงมาเลยฮะ
ใช่ครับ ลงไปที่ไขสันหลังแล้ว
ให้มีแรงสูบฉีด
ใช่ ลงไปที่ไขสันหลังแล้วก็จากไขสันหลังนะครับ
ครับ
ก็จะไปสู่ที่เขาเรียกอะไรอะ
องคชาต
องคชาต
คือเข้าไปปั๊บเนี่ยนะมันเหมือนกับแบบความเร็วสูงไหมฮะหมอเวลาเข้ามา
แป๊บถึงเลยอะครับ
แล้วมันทำให้คืออาการแข็งตัวอัตโนมัติ
คือแข็งตัวนี่ก็คือการที่บริเวณรอบๆองคชาตของผู้ชายนะครับ
ครับ
ก็จะมีเส้นเลือดฝอยหล่อเลี้ยงนะครับ เมื่อมีการสั่งจากประสาทจากสมองไปที่ไขสันหลัง แล้วก็จะวิ่งไปสู่บริเวณหลอดเลือดที่อวัยวะเพศเพื่อเหมือนกับเป็นประตูเปิดให้หลอดเลือดเข้าไป
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลที่มีสภาวะปกติ เมื่อหลอดเลือดหลอดเลือดเข้าไปเต็มแล้ว ก็จะเป็นประตูก็จะปิดทำให้อวัยวะเพศแข็ง
อ๋อเข้าไปแล้วออกไม่ได้เลือดเรา
หาเลือดเลือดเข้าไปคั่งอ่ะเข้าไปคั่งอยู่บริเวณนั้น
อ๋อเข้าไปข้างคือมันบังคับให้เข้าไปข้างไว้เหมือนอัดเข้าไปแก๊สอัดเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้ออกได้น้อย
ใช่ครับ ใช่ ออกไม่ได้ครับ
นะครับเพื่อให้มันแข็งตัว
ใช่
แสดงว่าถ้าไอตัวบานเปิดปิดมันมันแข็งแรงไม่ถ้าแข็งแรงก็ใช้ได้
ใช้ไม่ได้อ่า ใช่ครับ
แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงบานประตูมันเสีย
มันเปิดแล้ว
ครับ
มันก็ไม่ปิดเลือดที่เข้าไป มันก็กลับ
อ๋อนี่คือ
มันก็ไหลกลับออกมา
อันนี้คือสาเหตุนะฮะที่เป็นสภาวะปกติของร่างกายของของเราทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วทีนี้ครับคือ อาการหย่อนสมรรถภาพมันเป็นไงคุณหมอ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตั้งแต่ อายุนะครับ
ครับ
สี่สิบขึ้นไปนะครับ จนกระทั่งถึงวัยสูงเลย
อ๋อมันจะลด
เจ็ดสิบแปดสิบ
มันมันจะลดลง
ลดลงตามวัย
มันจะลดลงนะมันมันจะลดลงตามวัยอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติหรือเปล่า
ใช่ครับ ธรรมชาติเลยฮะ
มันมีฟิตเปี้ยอยู่ยังผมเห็นหกเจ็ดสิบยังมีนะฮะ
มีครับมี
ผมอ่านข่าวอยู่สองสามวันนี้อายุ คุณปู่อายุเจ็ดสิบแปดปีฮะ
ครับ
มีแฟนอายุยี่สิบสามปีคุณหมอ
โอ
มีทุกวัน
้ ครับ
มีทุกวันเลยฮะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยยุ่งกันทั้งวัน
ครับ
จนสาวอายุยี่สิบสามบอกขอเลิก
หนี
ไปไปขึ้นโรงพักฮะ
ครับ
บอกทนไม่ไหว
อืม
ปู่เล่นกินยาโป๊ฮะเขาเรียกกินยาโป๊ยาจีไอยาโป๊เนี่ยนะ
ครับผม
ทั้งวันไม่ไหวอายุเจ็ดสิบแปดนะก็ลงข่าวฮือฮาอยู่
ครับแสดงว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่พึ่งยาโป๊นะฮะอาจารย์
ครับ
ก็คง
คือคือคุณหมอฮะถ้าเกิดว่าลักษณะคือหย่อนสมรรถภาพเนี่ยถ้าหากว่ามันมันเป็นอย่างนี้มานานมากเนี่ยถือว่าเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพ
นกเขาคงไม่สู้ ทางเพศ
ทางเพศเนี่ย
เป็นครับ
ถ้านานนะคือหมายถึงว่า
นานครับ
เวลาสักเดือนสองเดือนสามเดือน
ปล่อยปล่อยเอาไว้แบบอาจจะ เคยเป็น ก็ไม่เป็นไรนะคือบางทีอาจจะ
ครับ
มันไม่สู้แล้วก็ ก็เลยปล่อยไว้
สาเหตุครับหมอ สาเหตุของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะฮะมีมีมีกี่ข้อฮะหมายถึงว่า หลักๆเกิดจากไหนฮะ
โรคยอด ครับจริงๆแล้วโรคนี้ร้อยละสามสิบนะครับของผู้ชายทั้งหมดเนี่ยก็จะหรือเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโรค
ครับ
อี ดี นะครับเคยได้ยินใช่ไหมอาจารย์ฮะ
อ๋อครับเคยได้ยินฮะ
Erectile Dysfunction นะครับก็คือ
ครับ
การผิดปกติทางเพศคือหย่อนสมรรถภาพเองนะครับผู้ชายทั่วโลกเนี่ยเป็นได้หมดครับโรคนี้
ฮะ ครับมันสาเหตุหลักๆคือหมอมันอาจจะมาจากทางกายด้วยไหมฮะ
คือ ทางจิตใจแล้วก็ทางกายร่วมกัน
ครับทางกายนี่เป็นองค์ประกอบหลักไหมฮะหมอเช่นมีอาการเขาเรียกป่วยนะฮะ
ป่วย
คือการหย่อนเนี่ยมันเกิดจากป่วย
ป่วยจาก ร่างกายนะครับจากเรียกอะไรกายกายภาพ
ครับ ไอ้ที่เราคุยกันหลายเทปนะหมอฮะคือคือคือสาเหตุทางกายเนี่ยก็คือป่วยอาจจะเป็นโรคเขาเรียกอะไรฮะบนหลอดเลือด
ครับผม ระบบหลอดเลือดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับไขมันความดันหัวใจ
ฮะ ครับ
ก็จะนำไปสู่ โรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศทั้งนั้นเลย
พวกโรคโลหิตสูงไขมันไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจเบาหวาน
ใช่ครับ ใช่ครับหัวใจตีบตันเส้นเลือดสมองมีการตีบนะครับ
พวกนี้ พวกนี้มีปัญหาทั้งหมดรวมทั้งระบบประสาทด้วยไหมครับคุณหมอแบบนี้
ใช่ครับ ระบบประสาทด้วยครับ
นะหมายถึงว่ามันอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันไปสั่งการไม่ได้เต็มที่
เส้นเลือดมันตีบตันหมด ใช่ครับ
นะครับทำให้ระบบร่างกายเกิดความเสียสมดุล
ใช่ใช่
นะมันเป็นองค์รวมเกี่ยวกับเรื่องของการหย่อนสมรรถภาพเลยฮะ
ใช่ครับเหมือนกับเราหาสั่งจากสมองแล้วแต่ระบบอื่นมันไม่ทำหน้าที่
ครับ
อวัยวะเพศมันก็ไม่สามารถจะแข็งตัวได้ตามธรรมชาติ
ผู้ชมสงสัยฮะคุณหมอครับ
ครับ
สงสัยว่านึกในใจนะนี่ผู้ชมนึกสงสัยนะ ย้อนถามในใจว่าอยากจะถามคุณหมอเหลือเกินฮะ คุณหมอ เป็นไงฮะหย่อนสมรรถภาพนะนี่ผู้ชมนึกในใจผมถามแทนนะ
คือ
คุณคุณหมอเนี่ยหย่อนสมรรถภาพไหมฮะ
ตัวผมเหรอครับโอ้ให้เฉลยตอนนี้เลยเหรอเดี๋ยวแฟนคลับ
อ่ะตอนนี้ครับ เอา ผู้ ชมนึกในใจนะนี่กำลังนึกในใจอยากจะย้อนถามทั้งคู่เลยฮะทั้งพิธีกรผมนะเมืองนนท์แล้วก็หมอเนี่ย
อ๋อ
แล้วพิธีกรเนี่ยหย่อนไหม
อ๋อยังครับ ยังครับ
อ๋อช้ามายัง
ยังครับ
ยังคือวิธีการสังเกตก็มีอยู่
ใช่ใช่
นะ คือเอานี่ทางกายฮะคุณหมออีกอะไรถึงข้อทางใจเป็นไงฮะ
ทางใจก็อาจจะมีภาวะเครียด ตัวตัวเครียดนะครับตัวอารมณ์เนี่ยเหมือนกับในห้าอที่เราคุยไปตัวอารมณ์ถ้ามีอารมณ์เครียดเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะสู่ไปภาวะของหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
ได้ง่ายเลยนะครับอารมณ์
คือหลายๆอย่างคือเครียดจากเรื่องงงเรื่องงานอะไรด้วยการวินิจฉัยครับหมอ
เครียดจาก ครับ
นะปัญหาของเพศผู้ชายเนี่ยจริงแบ่งเป็นยังไงฮะคุณหมอครับ
การวินิจฉัยนะครับ
นะ
ก็คือถ้าองค์
คือการหย่อนหมายถึงว่าสมรรถภาพทางเพศยังไงเขาเรียกว่าหย่อนอะไรเงี้ย
ก็มีด้วยกันสาม สามประการนะครับที่ดูซิว่าท่านผู้ชมนะครับจะเข้า
ครับ
ในหลัก หนึ่ง สอง สาม ตัวไหนบ้างนะครับก็จะมี
อ่า
หย่อนสมรรถภาพหมายถึงก็คือองคชาตไม่แข็งตัวนะครับ
อ๋อ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยฮะไม่สามารถเข้าไปแข็งตัวสอดใส่เข้าไปได้หงอยพอจะทำท่าทำทาง
ใช่อาจจะแข็งประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือไม่ก็
อ๋อครับ อ่อนตัว
อาจจะแข็งในช่วงแรกอาจารย์แล้วก็พอ
ครับ อ่อน
ทำกิจกรรมแล้วก็ไม่สามารถจะ
อ๋อ
สอดใส่ได้
ข้อต่อมาครับหมอ
ครับข้อต่อมาก็คือไม่มีความต้องการนะครับข้อนี้อาจจะมี
เป็นไปได้ครับหมอไม่มีสิ่งเร้าอ่ะ
น้อยแต่น้อยคือมีสิ่งเร้าแล้วแต่มันก็ ดูแล้วก็เฉยๆอันนี้อาจจะ
อ๋อบางทีแบบคนเราปล่อยวางนะหมอนะ
สูงวัยขึ้นไปเรื่อยๆ
คือสูงวัยก็เริ่มจะเข้าวัดเข้าวาปงเขาเรียกอะไรนะคือคือเขาเรียกไปปงสังขาร
นะครับ ใช่ ครับก็คือฮอร์โมนเพศชายเราค่อยๆลดลงแหละ
ครับ อ่าปงสังขารเห็นชีวิตที่เป็นจริงเห็นอะไรเงี้ยก็เลยปงได้ก็คือลดละเลิกฮอร์โมนน้อยลงข้อต่อมาครับหมอครับ
อ่า ใช่ใช่ หาอาอาการ นกเขาไม่ไม่รับประทานน้ำฮะ
ฮะ อ๋อ
หลั่งเร็วผิดปกตินะครับ
โอ้ยหลังเร็วนี่ มันมันไวมากนะหมอนะ
ถึงจะมีอ่าข้อที่หนึ่งก็คือถึงจะอ่าองคชาตแข็งตัวแต่พอมาโดนข้อที่สามนี่เสร็จเลยนะครับ
ครับ เขาเรียกอะไรนะเรือล่มปากอ่าว
อ่าเรือล่มปากอ่าว
นกกระจอกไม่ทันกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคือคือพวกนี้มันเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นทางความเครียดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อารมณ์แล้วก็
อืม
สภาพจิตใจมีความกังวลเกี่ยวกับ เรื่องงานด้วยแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับกังวลเกี่ยวกับเรื่อง
อ้าวหมอ
ตัวเองด้วย
หลังเร็วมันเกี่ยวอะมันไม่เกี่ยวว่ามันเปิดความรู้สึกได้ไวคือหมายถึงว่ามันมันแบบเสร็จเลยเห็นแล้วอารมณ์มาเลย
โอ้ตัวตัวนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะครับเพราะว่า
ไม่เกี่ยวอะหมอ การหลั่งเร็วเนี่ย
คนที่ เรือล่มปากอ่าวนี่หมายถึงว่ายังไม่ได้ อ่าทำภารกิจเลยนะครับ
อ๋อยังไม่ได้ทำภารกิจหมายถึงว่ายังไม่ได้แบบเออเขาเรียกเออปล่อยน้ำเชื้อ
อ่า ฮะ ยังไม่ได้มีอ่าเพศสัมพันธ์กัน
อ๋อพอทำท่าจะเรือออกนี่ล่มซะแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ที่เขาบอกว่านกกระจอกไม่ทันเสียฟอร์มนะหมอแบบนี้นะ
เสียฟอร์มครับ
นะครับเสียฟอร์มนะ
ครับ
รับแนวแบบนี้นะคุณหมอปัญหาอย่างที่บอกมาเนี่ยนะครับหนึ่งการหลั่งเร็วกันนะครับการหลั่งเร็วก็ดีการที่ มีการวินิจฉัยโรคแล้วเนี่ย มันมียาอะไรบ้างฮะคุณหมอที่ไป
ช่วย
ครับ
ก็คือตัวตัวนี้จะไม่ได้เป็นการเพิ่มอาอารมณ์ทางเพศนะครับแต่ไปช่วยให้ระบบหลอดเลือดที่บริเวณองคชาตนั้นมี
ฮะ
มีความแข็งตัวขึ้นคือ
ใช้ยา
ใช้ยาช่วยอย่างอาจารย์บอกเมื่อกี้
ไวอาก้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ยาโป๊อะไรนะฮะ
ไวอาก้าหรือเปล่าหมอที่
ไวอาก้าอันนี้โฆษณาอาจารย์
ที่ อ๋อที่มันเรารู้กันอยู่แล้วอะส่วนใหญ่แล้วก็
ฮะฮะ เม็ดสีฟ้าก็แล้วกัน
เพราะว่าของเราก็กระทรวงสาธารณสุขก็ผลิตขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะอะไรนะเดเดซิก้าอะไรเนี่ยนะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยได้ได้ข่าวนะหมอเวลาเราใช้เนี่ยมันมันมันมาแก้ปัญหาเรื่องของพวกนี้
<laughs> ซินาโรฟิลครับ
มันไม่ใช่เป็นยากระตุ้นหมอมันมันเป็นยากระตุ้นไหมฮะ
มันไม่ได้เป็นยากระตุ้น
ไอ้กาก้าเนี่ยมันยากระตุ้นไหมบางคนยังคิดนะกินไปแล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นมันจะเหมือนยาปลุกเซ็กก็ป่ะหมอ
อ๋อมันไม่ใช่ยาปลุกเซ็กแต่มันเป็นยาช่วยให้เอาองคชาตแข็งตัวอาจารย์
อ๋อ ครับแม่ครับเดี๋ยวเรื่องนี้ต่อนะครับคุณหมอนะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะเรื่องนกกระจอกไม่ทันกินน้ำหรือนี่นะฮะ
ครับ
ช่วงนี้นะครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจครับพักสักครู่ก่อนครับ